One News ตรงไปตรงมา
เอาละครับเรามาเริ่มต้นข่าวเที่ยงวันนี้นะครับด้วยการไปดูการประมูลคลื่นโทรศัพท์ 4G นะครับในคลื่นความถี่ 900 เมกะเฮิรตซ์กสทช.เปิดประมูลอีก 2 ใบอนุญาต
ค่ะ
วันนี้วันที่ 4 แล้วนะฮะผู้ประมูล
อืม
4 เจ้ายักษ์ใหญ่นะครับแยกกันอยู่คนละห้อง
ค่ะ
3 คืนวันนี้เข้าสู่วันที่
อืม
4 ราคา 2 ใบอนุญาตทะลุไปกว่า 130,000 ล้านแล้วนะครับ ที่นั่นนะครับที่สำนักงานกสทช.ล่าสุดเป็นอย่างไรนะครับติดตามจากการรายงานสดของคุณรุ่งศักดิ์เหลืองหิรัญภูสิทธิ์ครับเชิญครับ
ครับคุณภาคภูมิคุณวิลาสินีครับจนถึงขณะนี้นะครับก็ยังไม่มีผู้ประกอบการรายใดยอมถอนตัวออกจากการประมูลนะครับซึ่งทำให้การประมูลนั้นยังคงต่อเนื่องต่อไปนะครับทำให้ราคาประมูลณขณะนี้สูงถึง 130,000 ล้านบาทแล้วนะครับโดยที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับกสทช.ก็ได้มีการจัดพิธีตักบาตรทำบุญในช่วงเช้าด้วยครับ การประมูล 4G คลื่นความถี่ 900 เมกะเฮิรตซ์จำนวน 2 ใบอนุญาตนะครับขณะนี้ล่าสุดอยู่ระหว่างการประมูลในรอบที่ 170 นะครับยอดเงินประมูลสูงสุดอยู่ที่ 135,530 ล้านบาทนะครับซึ่งผู้เข้าร่วมประมูลทั้ง 4 รายทั้ง AIS DTAC TrueMove S และ Just Mobile ยังอยู่ครบทุกบริษัทนะครับขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับคณะกรรมการกสทช.ได้ทำพิธีตักบาตรทำบุญในวันพระนะครับร่วมกับผู้เข้าร่วมประมูลนะครับโดยให้เจ้าหน้าที่นำเครื่องสังฆทานไปให้ผู้เข้าประมูลที่ห้องประมูลนะครับโดยที่ไม่อนุญาตให้ผู้เข้าประมูลนั้นออกมาจากห้องประมูลเพื่อความโปร่งใสในการประมูลด้วยนะครับขณะที่นายถากรตันทสิทธิ์เลขาธิการกสทช.ก็ยืนยันนะครับว่าทุกขั้นตอนนั้นอยู่ในความดูแลของกสทช.ครับเราไปฟังคำชี้แจงของเลขาธิการกสทช.ครับ
มีทางสื่อมวลชนเองทักท้วงมาทางสำนักงานกสทช.เองก็ยินดีนะครับน้อมรับที่จะปฏิบัติตามแล้วก็ให้เขาอธิษฐานเองข้างบนนะครับซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยผู้บริหารของฝรั่งเองนะครับก็ทำตามประเพณีไทยนะครับก็ดีอธิษฐานทั้งหมดนะครับซึ่งก็ ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่การประมูลอย่างเดียวเป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทยด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะครับก็ถือว่าทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ใน การ ดูแลของสำนักงานกสทช.อย่างดีนะครับไม่มีการติดต่อสื่อสารไม่มีการทำอะไรทั้งหมด
ซึ่งในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับมีผู้บริหารระดับสูงของบริษัท AIS และ TrueMove S นะครับขออนุญาตออกจากห้องประมูลเพื่อไปทำภารกิจนะครับซึ่งกสทช.เองก็ได้อนุญาตให้ออกจากห้องประมูลได้แต่ไม่อนุญาตให้กลับเข้ามาอีกนะครับนายถากรเชื่อนะครับว่าวันนี้การประมูลจะมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเนื่องจากผู้ประกอบการนั้นมีการตั้งวงเงินในการเคาะราคาประมูลและมีการคำนวณราคาคุ้มทุนไว้มากน้อยเพียงใดแล้วนะครับ ครับหากการประมูลยังคงต่อเนื่องอย่างนี้ต่อไปนะครับกสทช.ก็ได้ประเมินไว้นะครับว่าหากการประมูลนั้นไปถึงเวลา 21 นาฬิกานะครับจะมียอดเงินสูงสุดถึง 154,000 ล้านบาทครับคุณภาคภูมิคุณวิลาสินีครับ
ครับขอบคุณครับคุณรุ่งศักดิ์ครับ
One News ตรงไปตรงมา